สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดี ทุกคนคะร้อนมากเลยอะ <laughs> กี้นะ เดินไปหลบแดดไปอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบว่าเหมือนพวกร่างกายอ่อนแออะไรวะอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกคือไม่อยากออกแดดอะทุกคนทุกคนดูแดดดิ แต่ว่ามันจะมีเมฆเป็นก้อนๆนะคะ เป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ไหวค่ะ ร้อนนะคะ คืออย่างเงี้ยค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักน่าจะ 3-4 โมงนะกี้อยู่ที่ไหนเนี่ยวัดไชยวัฒนารามนะคะ ไม่พาขึ้นไปข้างบน เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้วัดชัยเนี่ยมีการบูรณะนะคะ ทางด้านฝั่ง ตะวันตก แล้วก็ลามปามมาถึงทางด้านทิศใต้ด้วยนะคะ ทุกคน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า คือถ้าเกิดมันบูรณะเนี่ยกี้ก็ขี้เกียจขึ้นไปถ่ายให้มันติดภาพไม่สวยออกมานะคะ แต่ว่าถ้าในการถ่ายภาพเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ เราก็เลี่ยงๆเอาใช่ไหมคะ ทางด้านนี้มันเป็นทางด้านฝั่งทิศใต้นะคะ ที่อยู่ข้างๆมาทางด้านเนี่ยไอ้ด้านล่างฐานไพทีเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ฝั่งเนี้ยไม่ค่อยมีคนเดินมาถ่ายหรอก เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามาตรงเนี้ยทุกคนมันก็จะเห็นแค่ แบบเนี้ย นึกภาพออกใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไปถ่ายกันด้านหน้า คือทางเข้ามาใช่ป่ะ ถ่ายเข้ามามันก็จะเห็น วัดชัย แล้วก็ไปยืนตรงด้านริมน้ำก็จะถ่ายขึ้นไปเห็น แต่กี้อ่ะ ไม่ค่อยอยากไปถ่ายทางด้านหน้าช่วงนี้ เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าเมนทิสเมนไลน์ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือทางนู้นอ่ะ ที่มีพญาพระพุทธรูปปางโปรดพญาชมพูบดีที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ นั่นแหละเขาบูรณะอยู่นะคะ เราก็ไม่ค่อยอยากเดินไป แต่ย้ำอีกทีนะ จริงๆแล้วอ่ะถ่ายภาพได้นะคะ แต่กี้อย่างที่บอกค่ะว่า ตอนที่มันยังไม่ได้บูรณะเราก็มาถ่ายไปแล้ว เพราะนั้นตอนนี้บูรณะอยู่กี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยมาถ่ายวันหลังก็ได้นะคะ แต่สามารถถ่ายได้แบบเลี่ยงจุดที่มันบูรณะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าชัยเนี่ยนะ สมมติถ้าจะถ่ายให้มันแบบเป๊ะๆสมบูรณ์นะมันก็ต้องไม่บูรณะไง มันจะได้ไม่เห็นเหล็กที่มันเสียบอยู่นึกภาพออกไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยร้อนจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะคะเนี่ยร้อนขนหัวลุกอะประมาณนี้ สุดยอดจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะคิดในใจกี้พักนี้มึงชักจะอู้อยู่แล้วนะ ไม่อู้หรอกค่ะ ก็ลงมากันบ่อยแล้วนี่นะคะ ไปย้อนดูได้ค่ะวัดชัยนะคะ มากันหลายหลายรอบแล้ว ไป search ดูน่าจะเห็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าเห็นปะขนาดกี้ยืนตรงนี้กี้ยังเห็นที่มันเป็นบูรณะเลยเห็นปะนั่นน่ะอุตส่าห์เดินหลบแล้วยังเห็นเลยเห็นไหม มาอย่างเงี้ยนะคะหนวดอยู่ตรงนู้น ก็ท่าทางจะอีกยาวนานค่ะทุกคนอีกนานอยู่ ในช่วงนี้ด้านนงด้านหน้านี่เขาก็ไปยืนถ่ายกัน คืออย่างที่บอกค่ะ ถ้าคิดจะมาถ่ายวัดชัยอะนะ แล้วมาตอนช่วงเวลาที่แดดร่มลมตก มันก็ต้องเสี่ยงกับการที่ อย่าเรียกว่าเสี่ยง มันก็จะเจอคนเยอะนะคะ เพราะทุกคนเขาก็จะมาในช่วงเวลานั้น คือถ้าคุณมาเช้าไปเลยก่อน 10 โมงใช่ป่ะ หรือไม่คุณก็มาหลังบ่าย 3ไปอย่างเงี้ย มันก็แดดพอจะเบาๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายแบบไม่ค่อยมีคนมากก็เที่ยงเที่ยงจัดเต็ม กี้เคยผ่านการถ่ายมาแล้วไอ้เที่ยงเที่ยงเนี่ยนะคะ เพราะนั้นถึงได้บอกว่า <laughs> พอมาถึงวันนี้เนี่ยขอเบาๆหน่อย <laughs> นะคะเบาๆหน่อยนะคะโอ้โหไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน ไปหาเพื่อนทีไรโดนเพื่อนว่าทุกทีเลยบอกกี้มึงดูแลตัวเองหน่อยนะบอกเอออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงค่ะทุกคนนะคะก็ คือบางทีเวลาเราไม่ค่อยดูแลผิวหน้าเราอะไรเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมคะคือไอ้เรื่องความสวยความงามเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าในมุมหนึ่งมะเร็งผิวหนังจะรับประทานเอานะคะทุกคนแดดปรี๊ดขนาดนี้กันแดดเอาไม่อยู่นะคะประมาณนี้นี่วัดชัยค่ะ ไม่อยากคืออยากพาเดินขึ้นไปแต่อย่างที่บอกอะว่า คือถ้าพาไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินวนไงแล้วกี้เป็นประเภทถ้าเดินกี้ก็เดินหมดเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดโซนที่ทางด้านมุมทางนู้นมันเดินแล้วมันก็จะไปเห็นที่เขาบูรณะอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเนี้ยคนถ่ายภาพข้างบนก็เยอะนะคะก็เลยแบบไม่อยากไปรบกวนคนอื่นเขาด้วยนะคะวัดชัยค่ะทุกคน แค่นี้แล้วกันนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ใครมาอยุธยาก็เชิญนะคะ มาเที่ยวที่วัดชัยวัฒนารามของเรานะคะ สวยงามอร่ำจิตก็ขอให้ฝนอย่าตกแล้วกัน ประมาณนี้นะคะทุกคน ไปโอเคลาไปที่บริเวณจุดทางด้านนี้ค่ะทุกคน ก็อยากหลบแดดอะไรมั่งอะไรมั่งหรือหลบการบูรณะก็มาถ่ายมุมเนี้ยคิดว่ามันก็สวยดีนะสวยทุกมุมแหละวัดชัยอ่ะ โอเคค่ะไปแล้วนะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ